มาถึงแล้วนะจ๊ะ มาถึงประเทศฮังการี พอดีมันติดเขตต่อเขตกับประเทศออสเตรีย สามีก็เลยพามาเที่ยว วิวทัศน์ก็สวยดีจ้ะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง เดินช้าไม่ได้ <laughs> ข้ามรถไฟ
Ja, aber ich konnte selber einrichten.
วิวสวยจ้า วิวสวยมาก